ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นี้มีอายุนับร้อยปี เชื่อกันว่าหากใครมาขอพรเรื่องความรัก ก็มักจะสมหวังอย่างน่าอัศจรรย์
ไหว้พระขอพรเรื่องความรัก ก็ต้องมีดอกไม้ธูปเทียนถวายชุดละ20 บาทเลยนะจ๊ะ
นี่ค่ะ กินคู่กับสาหร่ายจาบันดูสิคะ อร่อยนะคะป้า
จ้า
สั่งซื้อได้ที่บ้านฟ้ากับบ้านส้มเลยนะคะ ตอนนี้เขามีโปรซื้อ2แถม1อยู่
จ้า
นิว เอาอีกแล้วเหรอ วันๆไม่ทำงานเอาแต่เมา
ไม่เมา เมียจ๋า บัวขอ
ได้
วันนี้ใจดีจังเลยวะ
อยากได้ใช่ไหม มีแต่ไอเนี่ยที่จะให้ จะเลิกเมาได้หรือยัง
โอ้ยเจ็บนะ คนไม่ใช่ยุงตบอยู่ได้
เมื่อไหร่จะเลิกกิน
ไม่เลิก
ถ้าไม่เลิกกิน เราก็เลิกกัน นุ่นทนไม่ไหวแล้ว
ไม่เลิก
อ้าว
นี่มันคิดจะปรับปรุงตัวบ้างไหมเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
ฉันว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย ผัวที่ดีอ่ะคือผัวใหม่นะ
เรื่องของฉันอะช่างมันเถอะว่าแต่แกอะกลับบ้านมาเยี่ยมแม่เหรอ
ใช่ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือฉันมาแก้บนอ่ะ
แก้บนอะไรอะ ที่ไหนเหรอ
เอ้า นี่แกไม่รู้เหรอว่าต้นไม้ตรงสะพานหน้าหมู่บ้านเราอะศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ มีแต่คนไปมูเรื่องความรักเต็มเลย เนี่ยล่าสุดฉันก็ไปมูมา แล้วก็ได้เจอ
สวัสดีครับ
เนี่ยหานแฟนฉันเอง
สวัสดีค่ะ ยินดีด้วยนะแก ว่าแต่ ไปเจอกันได้ไงอะ
ขอให้หนูเลิกกับสามีได้สักทีเถอะค่ะ ขอให้เขาออกไปจากชีวิตหนูเงียบๆ หนูเหนื่อยแล้ว
หนู ต้นไม้ต้นเนี้ยเขาให้สมหวังในความรักนะ ไม่ใช่ถอนรัก
หนูไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ
มานุ่นเดี๋ยวนิวช่วย
ไม่เป็นไร
เอามาเถอะนะ
ไม่เป็นไร
เอามาเถอะนะนิวไม่อยากให้นุ่นยกของหนัก
หนักอะไรนุ่นก็ยกแบบนี้ทุกวัน
เออให้นิวทำอะไรเพื่อนุ่นบ้างนะ
เอาก็ได้
โอ๊ยอ้าโอ๊ย
นิว นุ่นขอโทษ
โอ๊ย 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 ไม่เป็นไรหรอกจ้ะนิวไม่เจ็บ เซอร์ไพรส์
อะไรเนี่ย
เอ้า ก็วันนี้มันเกิดนุ่นไงนิวก็เลยจัดเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่อลังการให้เป็นไงชอบไหม
ปกติก็ลืมตลอดอะเนาะ พอจำได้ก็จัดซะอลังการเลย นิวก็รู้นี่ว่านุ่นไม่ชอบความวุ่นวาย
ยังไม่หมดแค่นี้นะวันนี้นิวจะจัดเมนูสุดพิเศษให้ด้วยเชิญไปนั่งรอที่โต๊ะได้เลยครับ แต่ก่อนจะชิมอ่ะนุ่นต้องหลับตาก่อนแล้วเดี๋ยวนิวจะป้อนแล้วนุ่นก็ต้องทายว่าเมนูเนี้ยคือเมนูอะไร
อะไรอะ
เอานะหลับตาก่อนเถอะเมนูเนี้ยนิวทำสุดฝีมือเลยนะ อ้าว
อืม อร่อยดีนะ มันมันกรุบกรุบ แต่มันปลาแรมปลาแรม กระดูกอ่อนเหรอ
เปล่าจ้ามันคือผัดเผ็ดกบเป็นไงอร่อยแล้วสิ
คบกันมากี่ปีแล้วเนี่ยถึงไม่รู้ว่านุ่นไม่ชอบ
ไม่มีแล้ว ไม่ได้กินด้วย อะไรมองทำไม นิวแค่ไปช่วยถือของที่ตลาด
ไม่ให้แปลกใจได้ไงแล้วร้อยวันพันปีเคยตื่นไปช่วยไหมล่ะ
แต่ตอนนี้นิวจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วไงเป็นคนที่ดีของนุ่น ไปกันเดี๋ยวไม่ทันรถนะ โอ้
ส้มตำฉัน
ขอโทษครับ ลูกค้าเปื้อนตรงไหนไหมครับ เดี๋ยวผมรีบทำให้ใหม่เลยครับ
หนูขอ
ต้นไม้ไม่ได้ให้ในสิ่งที่เจ้าขอ แต่ให้ในสิ่งที่เจ้าต้องเจอ เพื่อที่จะได้รู้ใจตัวเอง
แล้วหนูจะทนได้ไหมคะ
ที่ผ่านมายังไม่เรียกว่าทนอีกเหรอ
อ้าวนุ่นมาขอพร
เดี๋ยวสิคะ
ตาเอก แกมาทำอะไรที่นี่ ไหนว่าเลิกกินเหล้าแล้วไง ตอนนี้แต่งตัวบ้าอะไรเนี่ย
อ๋อ เปล่า มาช่วยให้ไอ้นิวกับหนูนุ่นคืนดีกันเฉยๆ
แหม จะมาช่วยเขา เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ ไป มาเลย
โอ้โห โอ้ยกูแล้วเจ็บแล้วน้องโอ้ยเบาๆโอ้ยขาดแล้ว
นิว ออกมา
นุ่น นิวขอโทษ ที่ทำไปทั้งหมดเพราะว่านิวรัก
ถ้าคิดจะปรับปรุงตัวใหม่อ่ะก็ให้อภัยได้แล้ว ไม่เห็นต้องมาหลอกกันเลย
นุ่น
จะโกหกนุ่นทำไม
นั่นมัน
ลุงเบาๆเดี๋ยวป้าหน่องเขาก็รู้หรอกว่าลุงแอบมากินเหล้ากับผมอะ นี่ฉันทำให้นุ่นเสียใจขนาดนี้เลยเหรอวะ
เดี๋ยวฉันไปคุยให้
ไม่ต้องเลยลุง ลุงนั่นแหละชวนผมกินน่ะจนผมจะเสียเมียแล้วเนี่ย
ดีนะยายหน่องไม่เคยขอเลิกกับฉันเลย พอเห็นแบบนี้ รู้สึกรักเมียขึ้นมาเลยว่ะ ฉันว่าฉันกลับบ้านก่อนดีกว่าว่ะ
เอ้าลุง โห นิวไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าตัวเองจะแย่ขนาดนี้ จนวันนั้นนิวไปเห็นนุ่นขอพรกับต้นไม้ว่าให้ได้เลิกกับนิว นิวแค่อยากปรับปรุงตัวเพื่อไม่ให้นุ่นเลิกกับนิว นิวขอโทษจริงๆนะ
เราจะเลิกไหม
ก็บอกว่าไม่เลิกไง
ฟังให้จบก่อน ไอ้ที่บอกว่าเลิกอะหมายถึงเลิกเหล้า เลิกโกหก เลิกขี้เกียจ แล้วก็เลิกขอเงิน
เลิกก็ได้ แล้วนุ่นยังจะเลิกอยู่ไหม
เลิก
เอ้า
นุ่นจะเลิกจำเรื่องแย่ๆในอดีต แล้วให้โอกาสนิวอีกครั้ง
ขอบคุณมากเลยนะนุ่น นิวจะรักษาโอกาสนี้ไว้ แล้วก็ทำมันให้ดีที่สุด
แหมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียวนะได้ข่าวว่าได้สามีใหม่เหรอ
ใช่ นิสัยดีกว่า ถึงแม้ว่าจะหน้าตาเดิม
เอ้าแล้วตอนนี้อยู่ไหนอะ
ๆแต่งตัวดีกับเขาได้ด้วยเหรอเนี่ย
น่าจะได้สามีใหม่แกะกล่องแล้วละมั้ง
ถึงผมจะหล่อขึ้นแค่ไหนเนี่ย แต่ผมก็ยังรักเดียวใจเดียวนะครับ